มีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ในมิติต่างๆ ตามยุทธศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการนี้เนี่ยเป็นการ สนับสนุนนะครับประเด็นเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษ
ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วกันนะเป็นประโยชน์แล้วกันก็ขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านนะที่อุตส่าห์พาเด็กมาอบรมนะ
เขาก็ต้องอยากอยู่แต่เราจะต้องบอกเขาวิธีการบอกก็คือต้องบอกว่าจังหวัดนั้น province นั้นมัน is located
District, sub district.
Where are you from?
ได้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมณบัดนี้ครับ
Here because you're here, because I'm here. Here because you're here, because I'm here, because you're here.
You do like if I say, "What is your name?" right? So Ajahn says, "So what is your name?"
What province can you visit this place?
Ratchaburi.
Ratchaburi province. Okay, what did you answer?
อันนี้น้องแมวนะคะ Where's the cat? Where's the cat?
พักคุณจะผ่านพัก พักอ่ะผ่านไหมผ่าน
Act แปลว่าอะไรนะแสดง Actor, actor is the
จะเป็น City Municipality Town Municipality
คือจะต้องขอบคุณแล้วก็ถามกลับนิดนึงเหมือนที่คุณครูสอนเราตอนประถมใช่ไหมคะ
แต่ของฝรั่งมันไม่มีครับมีค่ะ แต่มันต้องมีคำว่า thank you ต้องมีคำว่า thank you ถ้าไม่มี thank you ถือว่าหยาบมาก
ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่ได้ประสานงานมากับทางอบต.บางเป็ดของเรานะครับเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนา
One one catch ใครที่ กำได้เป็นผู้ชนะ One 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 catch.
District. District. Group one, you say district, please. District. Good job. And
And repeat ฟังและพูดตาม ฟังและพูดตาม Listen and repeat. Number one, aunt. Aunt. Uncle. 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 Wife.
อาชีพครับอาชีพ เปลี่ยนจาก name เป็นอะไร What is your job?
Fisher man, fisherman, flight attendant, flight, flight attendant.
มีเวลา อบรม เติมเต็มเติมพลังเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ มีเวลาแค่ 3 วันเอง
I like, I like, alert, awake, enthusiastic. Again.
เอาข้อความในเพลงก็ได้ นะบอลอยู่ที่ใครปั๊บทักทายหนึ่งคำแล้วก็พูดหนึ่งประโยคในเพลง นี่ถ้าไม่มีคำขึ้นต้นด้วยตัว C ท่านไหนทราบบ้าง
If you want to go to the bank, you have to cross the road at the intersection. พนมบ้านสร้าง Road.
How are you? How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. How are you? How are you?
That ones I knew.
That's ones I knew.
Fat ones, skinny ones, fair ones too.
Fat ones, skinny ones, fair ones too.
But the ones I knew.
That's ones I knew.
Fat ones, skinny ones, fair ones too.